หนึ่งในแนวทางการแก้ปัญหาเงินกู้ยืมกรรมการ เป็นเรื่องที่ฟังดูแบบง่ายๆเลย แต่เชื่อไหมว่าหลายคนไม่ทำ ยกตัวอย่างเช่น การบันทึกค่าใช้จ่ายให้ครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็มีตัวอย่างชัดเจน อันนี้เขาก็เน้นย้ำเนาะ การบันทึกค่าใช้จ่ายให้ครบถ้วนหลายคนไม่บันทึก เหตุผลเพราะอย่างที่บอกอะมองว่ามันไม่เกี่ยวกับกิจการ มองว่ามันไม่มีหลักฐาน แล้วเราก็ไม่อยากสร้างหลักฐาน เราก็ไม่อยากหาหลักฐานมา หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือมันไม่ได้เป็นแวตไม่ได้ออกใบกำกับได้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่สามารถเอามาหักได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันจะมี2อย่างเขาเรียกว่ากำไรทางบัญชีกับกำไรทางภาษี ไอ้ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ย ต่อให้มันไม่สามารถหักเป็นกำไรทางภาษีได้ แต่มันสามารถหักเป็นกำไรทางบัญชีได้ การที่คุณหักกำไรทางบัญชีได้ แสดงว่าคุณทำให้เขาเรียกว่ากำไรสะสมของบริษัทลดลง พอกำไรสะสมของบริษัทลดลง แสดงว่าคุณ save อะไร คุณ save การจ่ายปันผล ต่อให้คุณไม่ได้ save ภาษีนะ แต่คุณ save กำไรสะสม พอคุณ save กำไรสะสม ก็แสดงว่าคุณ save ปันผลไป เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็ยิ่งมาชี้แล้วเขาก็ยิ่งเทียบให้ว่า สมมุติเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะมาหักเช่น เอามาหักไปจากกำไรสะสม 800,000 เหลือกำไรสะสม 600,000 แบบเนี้ยดิฟกัน 200,000 นี่ก็ถือว่าคุณ save เงินไปได้เยอะเลยนะคะ
หากคุณไม่อยากพลาด Mindset และความรู้ดีๆ ฝากติดตามครูพิชชาด้วยนะคะ